ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคมกันหน่อยครับกับทางฝั่งของทางด้านเสี่ยฟลุ๊คคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาครับเปิดประเด็นของทางด้านโค้ชเตี้ยในกรณีที่ออกมาวิจารณ์โจนาธานเข็มดีไม่เหมาะสมกับทีมชาติไทยจะฟ้องปรเมศย์ อาจวิไลครับกดแฮตทริกสามลูกให้เมืองทองเมื่อคืนที่ผ่านมาอาเธอร์ปาปาสครับออกมาชี้เลยครับว่าบุรีรัมย์ที่ได้เสมอกับชลบุรี เอฟ ซี นั้นครับยุติธรรมทั้งสองฝ่ายสมาคมครับออกมาเปิดเผยช่องทางการจำหน่ายตั๋วทีมชาติไทยนั้นครับที่จะไปเยือนเกาหลีใต้โดยโควต้ามี หนึ่งพัน ใบเลยครับมาอัปเดตและเปิดข่าวสารไปพร้อมๆกันกับ เบสลี่ Family ครับกับประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคมนี้เลยครับและซึ่งโดยก่อนอื่นเลยครับสำหรับสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นครับวันนี้ครับสำหรับทางด้านผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทีมือครับต้องขอขอบคุณกันด้วยครับที่สามารถเล็มขนได้ทุกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายและเพศหญิงครับกันน้ำถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับล้างทำความสะอาดได้ปลอดภัยครับไม่บาดผิวครับแถมมีรับประกันหนึ่งปีครับเมื่อซื้อไปแล้วครับส่วนทางนี้ครับพิเศษไปกว่านี้อีกครับในวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบเอ็ด นั้นครับโปรโมชั่นสุดแรงครับจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจครับฝากอุดหนุนกันไว้ด้วยครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันเลยเลยครับฝากเข้าไปอุดหนุนกันด้วยเลยครับเราไปเปิดประเด็นแรกกันเลยครับไม่เสียเวลาครับกับทางฝั่งของทางด้านเสี่ยฟลุ๊คหรือทางด้านคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาครับ ล่าสุดเลยครับออกมาเปิดประเด็นตอกกลับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับโดยออกมาโพสต์ข้อความและภาพประกอบผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวธนวัฒน์นิติกาญจนาครับถึงประเด็นการให้สัมภาษณ์ของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเฮดโค้ชของทีม พี ที ประจวบ เอฟ ซี ที่ได้ออกมากล่าวพาดพิงถึงประเด็นการไม่ให้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ของทางด้านโจนาธานเข็มดีครับนักเตะในสังกัดของทางด้านราชันมังกรไปในแนวทางที่ไม่เหมาะสมเอาไว้ด้วยการแสดงความคิดเห็นว่าอย่างนี้เลยครับโดยทางด้านเสี่ยฟลุ๊คนั้นครับได้ออกมากล่าวเลยครับว่าผมเห็นโค้ชทีมประจวบพูดถึงนักเตะทีมของเราประเด็นทีมชาติมาสองครั้งแล้วครั้งที่หนึ่งประเด็นเรื่องรุ่นพี่ที่ไม่เอาครั้งนี้จะไปทำบรรยากาศทีมชาติเสียอีกผมก็มาคิดนะครับว่าอะไรทำให้โค้ชออกมาพูดถึงน้องในแง่นี้ถึงสองครั้งอาจเป็นเรื่องปีที่แล้วครับที่โจนาธานเข็มดีเข้าไปเยือนทีมเก่าของโค้ชพอจบเกมผลการแข่งขันทำให้โค้ชต้องลาออกหลังเกมหรือเปล่าจริงแหละครับเกมนั้นครับน้องมีปัญหาหลังเกมแต่นั่นมันผ่านมาแล้วหนึ่งปีทุกคนย่อมมีบทเรียนครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเสมอเอาจริงนะครับตอนนี้น้องก็ไม่ได้อยู่ในสมบูรณ์แบบหรอกครับแต่เขาก็พัฒนาด้านอารมณ์และการแสดงออกมาเยอะมากถ้าดูราชบุรีครับแข่งจะเห็นได้เลยครับว่าแทบจะไม่มีจังหวะอยู่นอกเกมก็จะมีแต่ในเกมตามอารมณ์ฟุตบอลคือตอนนี้ครับผมใส่หมวกทีมราชบุรีครับผมคงไม่ไปวิจารณ์นักเตะสโมสรอื่นเลยครับและซึ่งสำหรับทางด้านโจนาธานเข็มดีนั้นครับก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักของราชบุรีครับที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนแฟนบอลต่างเชียร์ให้เขาเข้าไปมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับแต่ถึงอย่างนี้ครับการประกาศรายชื่อรอบสุดของทัพช้างศึกนั้นครับในรับลูกครึ่งไทยเดนมาร์กก็กลับต้องผิดหวังอีกครั้งครับเมื่อไม่มีชื่อเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับในมุมมองของเจ้าของทีมอย่างทางด้านเสี่ยฟลุ๊คนั้นครับมองเลยครับว่าการที่โค้ชทีมอื่นออกมาวิจารณ์นักเตะของทีมคู่แข่งครับไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมเท่าไหร่ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปเลยครับว่าโค้ชเตี้ยจะออกมาตอบกลับกับประเด็นนี้ภายหลังหรือไม่เลยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับเราไปตอนที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองครับกับทางด้านเจ้าฟองปรเมศอาจวิไลครับฟอร์มดีขึ้นดีวันเหลือเกินครับหลังติดทีมชาติไทยไปครับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็ได้กดแฮตทริกเลยครับเป็นรายที่ห้าของไทยลีกในซีซั่นล่าสุดอีกด้วยเลยครับและก็เป็นแข้งไทยคนที่สองในซีซั่นนี้เลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจ้าฟองนั้นครับถือเป็นคนที่ห้านะครับที่กดแฮตทริกได้ในไทยลีกครับซีซั่นนี้ครับหรือไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเป็นของทางด้านเจ้าฟองปรเมศอาจวิไลครับแข้งของทางด้านเมืองทองที่ซัดไปถึงสามประตูครับในนาทีที่ สามสิบ เจ็ดสิบสาม และ แปดสิบเจ็ด พาทางด้านเมืองทองนั้นครับเปิดบ้านถล่มขอนแก่นอยู่ครับได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นั่นเองจะเห็นเลยครับว่าทางด้านโจอังพยองนั้นครับทำให้นักเตะของคู่ต่อสู้พวกเขาทำแฮตทริกได้ถึงสามคนด้วยกันอีกด้วยเลยครับและซึ่งโดยล่าสุดนั่นเองครับทางด้านเจ้าฟองปรเมศอาจวิไลครับก็ได้ออกมาเปิดใจหลังจบเกมนะครับว่าดีใจครับที่สามารถทำแฮตทริกแรกในชีวิตการค้าแข่งได้แต่ชัยชนะของทีมนั้นครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับต่อผมมากที่สุดครับและมองเป็นอันดับแรกอยู่เสมอครับจากนี้ไปครับไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยครับว่าจริงๆประตูจะเป็นเท่าไหร่แต่ก็จะทำต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับเท่าที่จะทำได้สุดท้ายครับผมขอมอบชัยชนะเกมนี้ครับให้กับแฟนบอลทุกคนเพราะพวกเขานั้นครับคือหนึ่งในปัจจัยหลักๆครับที่ทำให้เราสามารถสร้างผลงานที่ดีขึ้นต่อไปเลยครับและโดยทั้งนี้ครับแฮตทริกแรกของไทยลีกครับครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เลยครับคนแรกก็เป็นทางฝั่งของตนันดูรุสมีที่ชนะขอนแก่นอยู่ครับไปถึงสี่ประตูต่อสองคนที่สองครับเป็นทางฝั่งของตนันปินเลียนโมตาครับที่ชนะขอนแก่นถึงไปสี่ประตูต่อศูนย์และคนที่สามครับอย่างตนันธีรศักดิ์เผยพิมายครับที่ชนะเมืองทองไปสี่ประตูต่อสามคนที่สี่ครับทางฝั่งของตนันวิลเลียมลิลาครับที่ชนะสุโขทัย เอฟซีครับไปถึงสามประตูต่อหนึ่งและปิดท้ายครับคนที่ห้าล่าสุดเลยครับอย่างตนันเจ้าฟองปรเมศอาจวิไลที่ซัดชนะทางด้านขอนแก่นครับไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ด้วยกันเลยครับประเด็นที่สามครับไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์กันหน่อยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านอาเธอร์ปาปาสครับออกมายืนยันว่าบุรีรัมย์นั้นครับที่เสมอกับชลบุรี เอฟซี ยุติธรรมครับต่อทั้งสองฝ่ายเลยนะครับหรือสำหรับความเคลื่อนไหวนั้นครับหลังเกมในฟุตบอลไทยรักรีโวไทยลีกครับเกมที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาครับที่บุรีรัมย์นั้นครับบุกไปเสมอกับชลบุรี เอฟซี โดยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่งผลให้ปราสาทสายฟ้านั้นครับเก็บเพิ่มไปได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนครับขยับไปมี สี่สิบหก คะแนนหลังครองจ่าฝูงต่อไปเลยครับและโดยล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านอาเธอร์ปาปาสนั้นครับกุนซือของบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าก่อนอื่นนั้นครับต้องขอชื่นชมชลบุรี เอฟซี ที่กดดันเราได้ดีครับทำให้เราได้ได้ยากมากๆในเกมวันนี้สำหรับผลเสมอวันนี้ครับมันยุติธรรมกับทั้งสองทีมโดยทางนี้ครับทางด้านผู้สื่อข่าวครับก็ได้สอบถามถึงการที่ปราสาทสายฟ้านั้นครับเก็บได้หนึ่งคะแนนเช่นกันเลยครับส่วนคู่แข่งนั้นครับลุ้นแชมป์อย่างทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดเก็บไปได้สามคะแนน มันจะส่งผลให้ทางด้านนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับกดดันหรือไม่ถึงทางด้านปาปาสนั้นครับออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับคำถามนี้เลยครับว่าตลอดเก้าเกมในลีกที่ผ่านมานั้นครับเรายังไม่แพ้ใครครับซึ่งนักเตะที่ยืนอยู่ในระดับนี้ครับต้องยอมรับแรงกดดันให้ได้ทุกสถานการณ์หากรับแรงกดดันไม่ได้ครับก็จะไม่เหมาะสมที่จะเป็นนักฟุตบอลบรรยากาศของฟุตบอลวันนี้ครับดีมากๆครับไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนครับแฟนบอลจะเข้ามาให้กำลังใจการเต็มสนามตลอดครับจากนี้ไปครับจะเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ของทางด้านปราสาทสายฟ้าก็ต้องกลับไปทำงานให้หนักขึ้นเพื่อที่จะให้แฟนบอลของเราครับมีความสุขมากกว่านี้เลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านบุรีรัมย์นั้นครับจะมีคิวเปิดสนามช้างอารีนารับการมาเยือนของทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ครับที่ศึกบอลรีโวลีกครับกลางสัปดาห์ครับในวันพุธที่ สิบสาม มีนาคมนี้ครับที่จะคิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับได้ออกมาแจ้งช่องทางการซื้อบัตรเข้าชมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง กลุ่ม สี่ ครับนัดที่สามครับระหว่างทีมชาติเกาหลีใต้ที่จะพบกับทีมชาติไทยครับที่สนามของทางด้านโซนเวิลด์คัพสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้เลยครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเลยครับโดยซึ่งตอนนี้ครับทางด้านแฟนบอลไทยที่ต้องการนั้นครับที่จะซื้อบัตรเข้าชมครับสามารถเข้าไปจองได้ที่เว็บไซต์ของทางด้านโกบอลอินเตอร์พาร์คครับโควตาสำหรับแฟนบอลทีมเยือนนั้นครับก็จะมีทั้งหมด หนึ่งพัน ที่นั่งในบริเวณ section สี่ และบริเวณ section S Zone เลยครับและโดยทั้งนี้ครับการเปิดขายบัตรนั้นครับก็จะมีขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยครับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยซึ่งหนึ่งคนนั้นครับหนึ่งสิทธิ์สามารถซื้อบัตรได้ทั้งหมดสี่ใบในราคา สี่หมื่น บาทวอนของเกาหลีพร้อมกับค่าของทางด้าน วี เอ ที จำนวน หนึ่งพัน วอนของทางด้านเกาหลีครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทช่องทางการจัดจำหน่ายนั้นครับหรือชำระเงินก็จะต้องชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นแหละครับ และช่วงสุดท้ายของคลิปวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับอย่างทางด้านเครื่องเล็มขนน้องชายคาทิเมอร์ที่สามารถเล็มขนในส่วนครับกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างทำความสะอาดได้ครับปลอดภัยครับไม่บาดผิวครับแถมมีรับประกันหนึ่งปีและที่สำคัญไปกว่านั้นครับวันนี้ครับโปรส่วนลดแรงนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นครับสำหรับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับใครที่สนใจครับฝากอุดหนุนกันด้วยครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปกันเลยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ